กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนรอดตายเพราะตำรวจ
อ้าวทิดดำเลิกขับแท็กซี่แล้วเหรอทำไมกลับมาอยู่บ้าน
โอ้ยเลิกแล้วอันตรายมันเยอะนะเฮ้ยโจรจี้แท็กซี่มีทุกวันฉันไม่กล้าขับแล้วก่อนจะเลิกขับฉันยังเกือบถูกจี้เลย
จริงเหรอรอดมาได้ยังไงล่ะ
โอ้โหเจอจุดตรวจนะสิตำรวจค้นเจออาวุธมีดจากผู้โดยสารเลยจับตัวไปเลยสิโหขืนไม่เจอจุดตรวจนะฉันอาจโดนปาดคอไปแล้ว
โชคดีของทิดดำจริงๆนะที่เจอตำรวจ เพราะกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาว่าไว้ ถ้าตำรวจเจอคนที่มีลักษณะพฤติกรรมน่าสงสัยว่าจะก่อเหตุร้ายอันตรายแก่คนอื่นหรือทรัพย์สินของคนอื่น โดยมีเครื่องมือหรืออาวุธตำรวจสามารถจับกุมได้เลยโดยไม่ต้องมีหมายจับค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ทิดดำก็รักตำรวจสุดหัวใจเลยละสิที่ทำให้รอดตายมา
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรม1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้